สนับสนุนโดยไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง เอเซนต์น้ำยาปรับผ้านุ่ม Power of Love ส่งความหอมจากทุกสัมผัสแก่คนที่คุณรัก เดอร์มาลอจิก้าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวคุณภาพชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา
Mango Cafe ของเรานะคะได้มีโอกาสต้อนรับค่ะสาวๆ จากรายการ Sister Day นะคะที่จะมาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมที่ว่านี้คืออะไรคะ
เราจะเป็นงานแฟร์ของเรานะพี่คริสพี่เจนชื่อว่างาน
ใช่ค่ะ Sister Day Style Party ค่ะ
Sister Day Style Party ค่ะ
ใช่ค่ะ จะเกิดขึ้นวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้เราก็เลยมาเพื่อชวนว่าไปงานกันเถอะค่ะ
เห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยได้รับเสียงตอบรับดีมาก คนไปกันแน่นเลยจนตอนนี้ต้องหาสถานที่ที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่สถานที่นั้นเรายังไม่ทราบนะคะ เพราะยังหาที่ที่เหมาะสมที่สุดอยู่ แล้วก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยไปได้ง่าย ๆด้วย
ใช่ คือขอเกริ่นก่อนว่าเจนจะนั่งนิ่งนิดนึงนะคะคุณเพราะว่า
ค่ะ
เจนไม่สบาย
วันนี้นางป่วยขอเสียง
พอพูดแล้วเป็นเสียงแบบเนี้ย
อ๋
นี่ไง
ก็เลย
เดี๋ยวจะนึกว่างอนกันละเจนเงียบ
อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
เจน say hi ที่กล้องสิคะลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งวันงานเนี่ยเดี๋ยวจริงๆจะมีน้องเต้ยอีกคนนึงนะคะเป็นเต้ยติดภารกิจ
ใช่ค่ะ มีเตยด้วย
แล้วก็ปีที่แล้วเราสี่คนก็เป็นพิธีกรแน่ๆล่ะ แล้วก็มีเปิดร้านเป็นเสื้อผ้าของดาราเขาก็เอาของมาลงกันมีแฟชั่นโชว์
มีแฟชั่นโชว์มี
ศิลปิน
อะไรอีก มีศิลปินต่างๆค่ะ
คอนเสิร์ตค่ะ
ซึ่งแฟนคลับของศิลปินก็เยอะมาก แล้วก็มาร่วมร้องเล่นเต้นระบำกันในงาน Sister Day Style Party ของเรา
ใช่
ซึ่งปีนี้เนี่ย เดี๋ยวพวกเรากำลังวางแผนอยู่นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการ Sister Day ด้วยเนี่ย เรากำลังวางแผนอยู่ค่ะว่าจะให้น้องๆโหวตกันเข้ามาทางไหน ว่าจะให้ศิลปินคนไหนไป เพราะเราอยากจะเอาใจแฟนคลับของพวกเราจริง ๆ
ถูก
ใช่ค่ะ
แยกอย่างปีที่แล้วล้นหลามจริง ๆ
ค่ะ
ที่มันก็จะเบียดคราวนี้ก็เลยขอเวลาคิดเรื่องที่อีกทีว่ามันจะเอาที่ไหนให้มัน
ค่ะ
ครอบคลุมแฟนๆเราทั้งหมด
แต่ติดตามได้หลายช่องทางนะคะสำหรับ Sister Day เนี่ยก็จะมีทั้งเราไฮเทคนะ มีทั้ง Twitter มีแฟนเพจใน Facebook แล้วมีอะไรอีก
ก็มีเท่านี้ละค่ะ ถ้า Twitter ก็หา
<laughs> ก็มีเท่านี้แล้วค่ะ
@sisterday เนาะ
ใช่
แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ก็เข้าไป
Facebook ก็
GMMTV ก็ได้
Twitter
GMMTV ก็ได้
พี่เจนอะไรนะคะ
GMMTV
นั่นล่ะค่ะอย่างพี่เจนบอก
ค่ะ
โอ้โหวันนี้แบบพี่เจนดูสวยๆ
ค่ะ
มาแบบว่านิ่งๆอะไรอย่างนี้
เคยใช่
นางป่วย
นะคะ อยู่กันมาจะ2 ปีละ
สองจะเข้าสาม
2 ปีแล้ว
จะเข้า3 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะความสนิทสนมที่ออกมาอยู่หน้าจอนี่มันสดใสมากๆเลยนะ แล้วส่วนตัวแล้ว
ดูใช่ไหมที่รัก
ดูอยู่ค่ะชอบตอน
ใช่ไหม
makeover
อ๋อเออหลายคนก็จะชอบหลายคนจะชอบ
เออ
คือเวลาเห็นผู้หญิงอยู่ด้วยกันเยอะอะเราจะโดนถามบ่อย
เออ
แล้วเราจะใช้คำว่า
สนิทกันจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยเกลียดกันหรือเปล่าสนิทกันจริงใช่ไหม
เออ
หลังไมค์คอมเมนต์กันหรือเปล่า
ต้องแอบแย่งเสื้อผ้ากันแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้ต้อง
อืม
มันแต่เราบังเอิญเราสนิทกันจริง
พวกเราเป็นแบบ แกใส่อันนี้ไม่รอดฉันถอดของฉันให้เลยละกัน
ๆใช่
โอ้
เสื้อผ้าปอบางชุดอะใส่เลยไม่ได้ปอใส่เสื้อผ้าเจนสุดาทั้งชุดเลยนะหรือคริสถอดเสื้อให้ปอใส่เลยนะเพราะปอเป็นคนแต่งตัวยากที่สุดด้วยหุ่นเราไม่เอื้อ เพื่อนก็จะช่วยกันแล้วก็ ลิปสติกสีไหนอย่างเงี้ยก็ช่วยกันคิด คือบางบ้านเขาอาจจะตีกันบ้างเนาะ
ที่
แต่บ้านเรา
เพราะบ้านเราสามัคค
การ
ไม่ตีแล้วบ้านเราสนิทกันจริงๆปอเชื่อว่าถ้าเป็นแฟน
ี
Sister Day จะดูออกว่า พวกเราก็อยู่กันอย่างนี้จริงๆ
นะคะและอย่างที่บอกไปว่าตอน Make Over เนี่ยมันเป็นตอนที่คนเขาฮิตกันมากจริงๆเลยเราได้มีการ Make Over อะไรกันเองบ้างหรือเปล่าคะหลังไมค์
โอ้ make ตลอดเวลา
เมคตลอดวันนี้ก็แบบว่าโอปอพอแบบใส่ชุดแบบนี้แล้วแบบโอปอใส่ชุดแบบนี้แล้วดีนะ
make ตลอดอยู่แล้วค่ะก็
เอ้ยตอนแรกทำหน้าเหมือนจะว่า
ควรจะเปลี่ยนเป็นใส่ชุดแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คือโอปอเนี่ยจะเชื่อในตัวของตัวเองว่าฉันใส่แบบนี้แล้วฉันรอดฉันไม่ยอมเปลี่ยนฉันไม่กล้าใส่
อืม
ไม่เคยมีใครเห็นโอปอใส่กระโปรงยาววันนั้นโอปอใส่เอวสูงแล้วเป็นกระโปรงแคบอะค่ะแต่ยาวยาวเลยเข่าลงมาอย่างเงี้ยสวยดูคุณนายมากเพื่อนทุกคนกรี๊ดบอกว่าโอปอฉันจะซื้อกระโปรงแบบนี้ให้เธออีกประมาณแบบ4ตัวเอาทุก
จริง
เออ
สี
ปอโดน makeover บ่อยมาก เจนก็จะบอกว่าต้องเป็นสีให้ปอใส่สีเนื้อ
สีเนื้อ
แล้วจะดูสวย คริสก็พยายามให้ใส่เชิ้ตกับกระโปรงยาวนางก็พยายาม
ค่ะ เชิ้ตกับกระโปรง
ทำไมพี่
นาง
ยาว
โอปอ
ก็ไม่ชิน
ถึงไม่ชอบใส่กระโปรงยาวคะ
มันคือความชินไม่ชินมากกว่าปอไม่ชิน
ไม่ชิน
บางถ้าอยู่บ้านบางทีก็ใส่เสื้อกางเกงอะไรก็กะโหลกกะลา
บางวันก็ใส่เสื้อมาเฉยๆไม่มีกางเกง
ใส่มันชิน
เฮ้ย
เป็นที่น่าตกใจมากแต่เราก็ทำ
จริงเหรอ จริงป่ะคะเนี่ย
หนูคะมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะมันต้องใส่บ้าง
ตอนแรกก็ตกใจเลยว่าจริงแหม
แต่คือเหมือนกับช่วยๆกัน makeover ก็ช่วยกันเพราะผู้หญิงแต่ละคนเขามี character ต่างๆ พี่เจนเขาจะรอบรู้จริงๆเขาก็จะบอกว่าพี่โอปอแต่งอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่า
เจนนี่ไม่ได้รอบรู้แค่ makeover ในห้องเฉพาะของพวกเรานะคะ
ใช่ขอดิฉันยืนดึงกระโปรง
ทุกๆวันที่มาถึงเนี่ยพวกเราจะตื่นเต้นมากว่าวันนี้คุณเจนจะมีอะไรใหม่มาทุกวันเจนจะเป็นแบบนี้ค่ะมาถึงนี่คริสวันนี้ฉันมีนะกินยาวิตามินลดเซลลูไลท์
โอ้
นี่ดีมากลองกันโอเคทุกคนก็ลองอีกวันหนึ่งมาเตย ครีมนี้พี่ลองใช้พี่ซื้อที่ฮ่องกงมาดีมากเตยไปลองใช้1ครั้งกลับมาสั่งอีก3ขวดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
นางเป็นอย่างนั้นจริงๆนางรู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
พี่เจนไปหาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนนักหนาคะ
ว่างเหรอไม่
ไม่ใช่ไม่ว่างหรอก
ไม่ชอบค่ะชอบแบบว่าค้นหาอะไรเงี้ยชอบลองชอบอะไรเงี้ยก็เลยเอามาให้เพื่อนช่วยลองด้วยได้จะได้รู้จริงๆว่าดีหรือเปล่า
แล้วเพื่อนๆลองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เจนอะไรมาฉันก็ฝากซื้อทุกอย่าง
โอ้
จริงๆคือเจนสุดามีนวัตกรรมใหม่มาให้เราลองตลอด
ตลอดค่ะ
และอย่างน้องเต้ยล่ะคะน้องเล็กคนสุดท้องวันนี้ไม่ได้มาด้วยนะ
ใช
ค่ะ
คะเป็นยังไงบ้างคะทำงานกับน้อง
่
รักมาก
เขา
เป็นเด็กน่ารักมาก
รักมากห่วงมาก
รักมากห่วงมากพวกเรา 3 คนห่วงมาก
ห่วงมากด้วย
ห่วงห่วงคือน้องเป็นคนน่ารักแบบมีความคิดไม่ใช่เด็กใสๆหรือแอ๊บแอ๊บแล้วก็ไม่ใช่เด็กลิ้นเปลี้ยที่สมัยนี้เด็กจะแบบ
ด้วยค่ะ
ลิ้นเปรี้ย
เตยไม่เป็นไงเตยเป็นเด็กแบบฉลาดเนาะพี่ๆเนาะ
ใช่ค่ะฉลาด
ฉลาด
แล้วทำไมถึงต้องห่วงนะคะที่ว่าห่วงมาก
ก็
ก็น้องสาวสวยก็ต้องห่วง
น้องสาวสวยค่ะ
เพราะมีหนุ่มๆมาชอบก็ต้องแบบสกรีนให้น้อง
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ใช่ว่าเราห่วงแล้วแบบต้องดึงน้องไว้ว่าแบบห้ามไปกับคนนี้ห้ามไปกับคนนี้น้องคิดมักจะคิดได้เองเสมอก่อนที่พวกเราจะบอก
อืม
แต่ว่าน้องอ่ะจะคิดเสร็จแล้วน้องจะมาถามความคิดเห็นว่า ดีไหมอันนี้ไม่ใช่เรื่องหนุ่มอย่างเดียวนะคะเป็นเรื่องการเรียนเรื่อง
ซื้อรถการเรียนใช้
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเลือกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือก็คุยกันหมด
ก็ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกหนูเอ็กซ์เพรสนะคะ
แต่ดูสนิทสนมกันมากจริงๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนพี่น้องกันจริงๆเลยหรือเปล่า
ใช
ค่ะ
่
ทำไมถึงเรียก
ก็ตอนทำธุรกิจด้วยกัน
ธุรกิจ
ตอน ทำธุรกิจด้วยกัน
พี่โอปอทำหน้าช็อกขึ้นมาเลยทีเดียว
เออมีทำธุรกิจด้วยลืม
ก่อนที่จะเริ่มทำคือตอนนี้เนี่ยมันได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า
แต่เล่าตอนเริ่มแล้วกัน
แล้วตอนเริ่มคือรักกันมากรักกันจริงๆรักด้วยความจริงใจอาจจะไม่ได้เจอกันทุกวันแต่รัก
อืม
อันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รักมากขึ้นตอนที่ทำธุรกิจร่วมกันเต้ยไม่ได้ร่วมเงินด้วยแต่ว่าเต้ยเนี่ยร่วมใจตลอด
น้อง
อืม
เสมือน
ไปช่วยตลอด
ใช่ค่ะเสมือนเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนแต่ว่าตอนที่ทำเนี่ยคริสทำหน้าที่ทำบัญชีคริสก็เลยบอกว่าต่อจากนี้เนี่ยเวลาทำร้านเนี่ยขออนุญาตนะถ้ามีอะไรจะด่ากันมีอะไรโกรธกันมีอะไรเถียงกันไม่ชอบหรืออะไรเนี่ยขอให้ทะเลาะกันตรงนั้นเลยแล้วทะเลาะกันให้เสร็จเหมือนพี่น้องกันอะ
อืม
แล้วห้ามเลิกรักกัน
อื
อย่างเงี้ย
ม
ด่ากันให้จบแล้วไม่ติดใจ
ด่ากันให้จบ
ระหว่างคริสบิฟอย่างเงี้ยเสียงก็สั่นเหมือนจะร้องไห้ <laughs> ยังไม่มี issue อะไรปอกกับเจนก็
นี่เป็นแบบขี้แยไงขี้แย
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ค่ะแต่มันก็ผ่านอะไรมาแล้วก็ สำหรับรายการเพราะถ้าคนดูรายการจะรู้ว่าเราสนิทกันจริงๆแล้วในงานที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกแบบพี่น้องแบบ Sister Day จริงๆที่เดี๋ยววันนี้พี่น้องเขามีอะไรจะมาบอกคุณแล้วก็
อืม
อยากให้ไปสนุกด้วยกันในวันงานดังนั้นถ้าดูอยู่ 26 พฤศจิกายน
ใช่ค่ะ
เคลียร์คิว
เคลียร์คิว
เชิญนะคะเคลียร์คิวแล้วก็ไปด้วยกัน
ค่ะยินดี แต่ละคนรู้จักกันมาก่อนที่จะมาทำรายการป่ะคะ
โอ้
ถึงสนิทกัน
ผิวเผินเนาะ
ผิวเผินแต่รู้จักมานานแล้ว
ก็ฮัลโหลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างแต่เราก็แอบดูเจนสุดาตั้งแต่เราเด็ก
เราไม่เคยรู้จักกันเนาะแต่เรารู้จักกัน ผ่านเพื่อนๆบ้าง
เจนแรงมากเราไม่เคยรู้จักกันน้อย
เราไม่รู้จัก
แต่เราติดตามผลงานเจนนี่คอรี่นะติดตามผลงาน
นี่รู้จัก นี่รู้จักกันก็นี่รู้จักกัน
ใช่
แล้วก็พอมามีน้องเต้ยอีกคนนึงมาอยู่รวมกันเป็น Sister Day ปุ๊บสนิทสนมกันมาก
ค่ะ
มาก
แล้วก็จะทำรายการอื่นๆด้วยกันอีกไหมคะคิดว่าจะมีโปรเจกต์อย่างตอนนี้พี่โอปอก็มี Oh my god
ใช่ OMG รายการ
ของตัวเอง
OMG คือแต่ละคนมีรายการของตัวเองอีกแต่ถ้าจะเอารายการที่มีด้วยกันทั้ง4คนก็จะเป็นรายการนี้ค่ะกับ
ค่ะ
Sister Day
เห็นบอกว่าร้านถึงแม้ว่าจะปิดตัวลงไปแล้วแต่ว่าพี่เจนจะทำเองคนเดียวเป็นเล่านิดนึงค่ะว่าโปรเจกต์นี้ยังไง
ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะคือ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราเคยทำด้วยกันมาแล้วแล้วก็เสียดายแบบเสียดายสิ่งที่เราได้รู้มาหรือเวลาเราผิดพลาดอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไง
เรียนรู้มาเนาะ
ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออทำก็ได้แล้วทีนี้ไปเจอที่แถวบ้านก็เลยว่าจะทำแถวแถวบ้านจะได้ดูแลง่ายนิดนึง
กับร้านเล็บก็จะเป็นเจนสุดาเหมือนเดิม
แต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็จะลงแรงช่วยด้วยเต็ม
อืม
โอ้ก็ช่วยเต็มที่เหมือนเดิม
ที่ นะคะแต่ว่างานนี้เนี่ยเห็นว่ามี Reality Movie ที่พี่โอปอลกับพี่คริสเคยไปเล่นมาเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะมันได้มีโอกาสดูแล้วนะแต่อยากรู้เบื้องหลังค่ะว่าเป็นยังไงบ้างของโครงการรักป่าสร้างคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันเป็น
ซึ้งอ่ะ
มันเป็นโครงการของปตทซึ่งทำถวายในหลวงครบรอบ 84 พรรษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างปอมันมีปอมีคริส มีซันนี่ก้าวแล้วก็พี่ติ๊กเจษฎาพรซึ่งแต่ละคนเนี่ยลงไปดู
ซันนี่
84 ตำบลต้นแบบที่ทางปตทได้ไปพัฒนาโดนบนพื้นฐานความพอเพียง
ค่ะ
และเราเป็นตัวแทนคนเมือง
ใช่
ลงไปดูซิว่าเขาอยู่กันยังไงและอยู่ได้ไหม
อืม
เรื่องราวก็กลับไปติดตามหนังสั้น search YouTube คำว่า 84 ตำบลก็ได้หรือว่า
ดูแล้วอยากรู้ว่าพี่โอปอใช้ชีวิตได้จริง ๆ หรือเปล่า
อยากให้ไปดูในหนังต่อค่ะ แล้วถ้าดูในหนังจะรู้ว่ามันเป็น reality movie หมายถึงทั้งหมดคือเรื่องจริง และปอสรุปในหนังแล้วว่าปออยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
อืม แล้วอย่างพี่คริสล่ะคะ ไปอยู่มาแล้วตกลงเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดเป็นพี่คริสไปอยู่ในนั้นจริง ๆ อยู่ได้ไหมอยู่กับน้องๆเขา
เออ
เยาวชนขบถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆไอ้เรื่องรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นถ้าเกิดเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยในทั้ง 4 เรื่องที่ตอนนี้กำลังฉายอยู่นะคะ คนเมืองอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปดูแล้วได้อะไรออกมาอีกนิดหน่อยอะค่ะแค่นั้นน่ะก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จของโครงการพลิกใจแล้วล่ะค่ะ ก็อยากให้เข้าไปดูกันในเว็บไซต์
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สำหรับพี่เจล่ะคะ มีผลงานอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีSISTERDAY เนี่ยค่ะแล้วก็ มีละครซึ่งถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะมีหนังที่กำลังจะถ่ายอะค่ะน่าจะปีหน้าเลยค่ะก็จะออกค่ะ
หนังพี่คริสก็มีเหมือนกันนี่
เสียงเจนไม่ไหว
ใช่ค่ะ
เสียงไม่ไหว
ฝนตกขึ้นฟ้าค่ะเข้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ
เป็นเนื้อหาประมาณไหนคะ ส่วนตัวพี่คริสเล่นเป็น
เขาก็บอกว่าเป็นดราม่าแอคชั่น dark dark ค่ะ แต่ว่าเป็น
dark dark
พี่ต้อมเป็นเอกเป็นผู้กำกับค่ะ ก็ลองนึกดูละกันเนาะเพราะว่าสำหรับใครที่เป็นแฟนของพี่ต้อมก็น่าจะทราบ
อืม
ซึ่งของพี่คริสจะตอนเดือนไหนนะ
พฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกายนแล้วอย่างพี่โอปอลล่ะคะ
ค่ะ ก็นอกจาก Sister Day ใช่ไหมคะ
รายการต่าง
ปอมีศึกน้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ แล้วปอเป็นดีเจทาง 94 FM แล้วก็ถ้าว่างๆดู OMG TV เข้าไป search คำว่า OMG มันเป็นรายการที่ปอทำเอง เพราะว่าบางทีเราคุยกับเซเลบมากแล้วเราไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว แล้วเรารู้ว่าเขาจะตอบอะไร แต่ว่าถ้าคนธรรมดาที่เขาได้เป็นคนเจ๋งจริง ๆ แต่ไม่มีพื้นที่สื่อให้เขา
อืม
มันก็น่าสนใจปอก็เลยทำรายการเองชื่อ OMG ตั้งบริษัทมาเพื่อทำรายการนี้รายการเดียว
ๆอืม
ลองดูนะคะ เพราะว่ามันสนุกการที่คนธรรมดาเขาตอบโดยไม่เฟกกับเรื่องเขาน่าสนใจจริงๆแต่บังเอิญเขาไม่มีพื้นที่สื่อแค่นั้นเอง
อืม
แรงบันดาลใจมาจากตรงไหนคะถึงมา
สนุก
ปอเป็นพิธีกรแล้วบางทีการถามดาราด้วยการรู้แล้วว่าเขาจะตอบอะไร
จับ
รู้แล้วว่าอะไรจริงไม่จริง แต่อย่างการใช้ชีวิตในทุกวันแล้วเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ย คนเนี้ยเขาไม่ใช่ดาราแต่เรื่องราวเขาน่าสนใจจังเลยอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมันจริงเนาะเวลาถามคนที่เขาไม่ใช่ดาราเนาะ
อย่างแบบลุงขายผลไม้มากี่ปี 62 ปี 62 ปีลุงขายยังไงวะ ลุง มะม่วงมันมี100 กว่าชนิดแต่ละชนิดคนที่มันมี passion กับอะไรสักอย่าง
โอ้เขาอินเนาะ
คนที่ปอกผลไม้ด้วยความรักทำไม
อืม
อืม
เราไม่ไปทำเรื่องเขา หรือบางคนหน้าโหดมากโดนตำรวจเรียกทุกครั้งที่ผ่านแยกแต่รู้ไหมว่ารถที่โดนเรียกเพราะตำรวจคิดว่าขนยาเขาขนอาหารหมาไปให้หมา
อืม
อ
คือมันในเนี่ยปอรู้จักคนแบบนี้เยอะมากเขาควรมีพื้นที่สื่อ
ืม
ควรจะมีพื้นที่สื่อให้กับคนที่ไม่ใช่เรื่องฉาว ไม่ใช่เรื่องเผาบ้านฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนที่ทำเรื่องดีๆเขาต้องมีพื้นที่สิ เราเลยทำ OMG ขึ้นมา OMG เป็นต้น
น่ารักมากๆเลย
เลิศเนาะ
เนอะเลิศนะคอนเซ็ปต์เรา
แล้วดูแบบว่า
เลิศ
ดีนะ
พอเวลาพูดถึงรายการเขาพี่โอปอลจะมีลูกตาที่เปล่งประกาย
เรามีความสุขมากเราเพิ่งไปถ่ายน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดเป็นอันดับหนึ่งกีตาร์คลาสสิกของโลกและไม่มีใครรู้เขาเป็นคนไทยว่ะ
อืม
แล้วเขาชนะของโลกมาตั้งแต่ปี
อืม
97ปีที่ได้3ปีที่แล้ว จนปีนี้เขาชนะทุกเวที ปีหนึ่งชนะ 5 เวทีทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งทั้งหมดทำไมไม่เป็นข่าวอ่ะ
เออนั่น
อืม
ทำไมไม่มีใครสนใจเขา
น่ะสิ
อืม
ว่าเนี่ย นี่ยังไง
โอ้
อ่ะยังไงก็ตามแต่นะคะติดตาม
Sister Day นะคะ
ค่ะติดตาม Sister Day ได้นะคะบ่าย 2:45
ค่ะ
45
นาทีช่อง 5 ทุกวันเสาร์นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ Sister Day Style Party ประจำปีของเราเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
วันที่ 26 นี้เจอกันแน่นอน
แล้วก็มาติดตามกันว่าพี่เต้ย พี่เจมส์พี่คริส พี่ปอจะทำอะไรในวันนั้น
จะทำอะไร
แล้วก็จะมีศิลปินมามีใครบ้าง
ใช่
ค่ะ
มีให้ผู้ชมร่วมโหวตไหมอยากให้พี่โอปอทำอันนี้จังเลยอยากให้พี่คริสทำอันนี้จังเลย
ง่ายง่ายร่วมโหวตได้เลยเข้าไปที่แฟนเพจของ
ค่ะ
Sister Day นะคะ
ค่ะ facebook.com/sisterday ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะจากนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณากันแป๊บเดียวค่ะแล้วกลับมาอัปเดตข่าวกันต่อช่วงหน้าค่ะ